รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะคะ เป็นเดรสผ้ายืดวุนเวฟตัวนี้ด้านหน้าเขาจะแต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ลูกไม้เนื้อนี้นะ สวยๆแบบนี้เลย ลูกไม้เนื้อไม่คันค่ะ พี่เนื้อไม่สากนะ แล้วก็มีซับในตรงลูกไม้ตรงนี้ให้อย่างดีเลย แขนใส่สบายนะคะ พี่ผ้าสวยมากๆเลย งานเป็นคอกลมแล้วก็งานป้ายอย่างดีด้วยชายกระโปรงเรานะคะ พี่สวยๆแบบนี้อัดพลีทสวยๆแบบนี้ แล้วดูลูกไม้นะไม่ได้ตัดชายตรงค่ะ ส่วนด้านหลังนะพี่จะเป็นผ้ายืดวุนเวฟแบบนี้นะคะ พี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัวค่ะตัวนี้ผ้าซักไม่ต้องรีดนะ ใส่ได้ยาวๆค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในค่ะ ผ้าไม่ต้องรีดนะ ตัวนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าก็ลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้อกหน้าผ้าค่ะพี่ 50 นิ้ว ความยาวชุดอยู่ที่ 41 นิ้วนะ ตัวนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็น free size ค่ะ มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆแบบนี้นะ ผ้าแบบทิ้งๆแบบนี้เลย รุ่นนี้พิเศษนะคะ พี่2สีสุดท้ายนะ ตัวนี้จาก 249 ว่าถูกแล้วกับลูกไม้เนื้อนี้นะ อันนี้วันนี้ให้พี่พิเศษเอาไปแค่ 229 เท่านั้นค่ะ พี่เอาไปแค่ 229 นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ 229 เท่านั้นและอีกหนึ่งสีค่ะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีดำค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะ ให้พี่พิเศษแค่ 229 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ รุ่นนี้ชุดเดรสสวยๆแบบนี้เลย ลูกไม้เนื้อนี้เลยสวยมากๆนะคะ ให้แค่ 229 เท่านั้น 2 สีสุดท้ายนะ อันนี้เป็นราคาพิเศษให้นะ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่ และอีกหนึ่งสีค่ะ ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะ ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะคะ เป็นเดรสผ้ายืดวุนเวฟตัวนี้ด้านหน้าเขาจะแต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ลูกไม้เนื้อนี้นะ สวยๆแบบนี้เลย ลูกไม้เนื้อไม่คันค่ะ พี่เนื้อไม่สากนะ แล้วก็มีซับในตรงลูกไม้ตรงนี้ให้อย่างดีเลย แขนใส่สบายนะคะ พี่ผ้าสวยมากๆเลย งานเป็นคอกลมแล้วก็งานป้ายอย่างดีด้วยชายกระโปรงเรานะคะ พี่สวยๆแบบนี้อัดพลีทสวยๆแบบนี้ แล้วดูลูกไม้นะไม่ได้ตัดชายตรงค่ะ ส่วนด้านหลังนะพี่จะเป็นผ้ายืดวุนเวฟแบบนี้นะคะ พี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัวค่ะตัวนี้ผ้าซักไม่ต้องรีดนะ ใส่ได้ยาวๆค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในค่ะ ผ้าไม่ต้องรีดนะ ตัวนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าก็ลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้อกหน้าผ้าค่ะพี่ 50 นิ้ว ความยาวชุดอยู่ที่ 41 นิ้วนะ ตัวนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็น free size ค่ะ มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆแบบนี้นะ ผ้าแบบทิ้งๆแบบนี้เลย รุ่นนี้พิเศษนะคะ พี่2สีสุดท้ายนะ ตัวนี้จาก 249 ว่าถูกแล้วกับลูกไม้เนื้อนี้นะ อันนี้วันนี้ให้พี่พิเศษเอาไปแค่ 229 เท่านั้นค่ะ พี่เอาไปแค่ 229 นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ 229 เท่านั้นและอีกหนึ่งสีค่ะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีดำค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะ ให้พี่พิเศษแค่ 229 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ รุ่นนี้ชุดเดรสสวยๆแบบนี้เลย ลูกไม้เนื้อนี้เลยสวยมากๆนะคะ ให้แค่ 229 เท่านั้น 2 สีสุดท้ายนะ อันนี้เป็นราคาพิเศษให้นะ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่ และอีกหนึ่งสีค่ะ ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะ ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะคะ เป็นเดรสผ้ายืดวุนเวฟตัวนี้ด้านหน้าเขาจะแต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ลูกไม้เนื้อนี้นะ สวยๆแบบนี้เลย ลูกไม้เนื้อไม่คันค่ะ พี่เนื้อไม่สากนะ แล้วก็มีซับในตรงลูกไม้ตรงนี้ให้อย่างดีเลย แขนใส่สบายนะคะ พี่ผ้าสวยมากๆเลย งานเป็นคอกลมแล้วก็งานป้ายอย่างดีด้วยชายกระโปรงเรานะคะ พี่สวยๆแบบนี้อัดพลีทสวยๆแบบนี้ แล้วดูลูกไม้นะไม่ได้ตัดชายตรงค่ะ ส่วนด้านหลังนะพี่จะเป็นผ้ายืดวุนเวฟแบบนี้นะคะ พี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัวค่ะตัวนี้ผ้าซักไม่ต้องรีดนะ ใส่ได้ยาวๆค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในค่ะ ผ้าไม่ต้องรีดนะ ตัวนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าก็ลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้อกหน้าผ้าค่ะพี่ 50 นิ้ว ความยาวชุดอยู่ที่ 41 นิ้วนะ ตัวนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็น free size ค่ะ มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆแบบนี้นะ ผ้าแบบทิ้งๆแบบนี้เลย รุ่นนี้พิเศษนะคะ พี่2สีสุดท้ายนะ ตัวนี้จาก 249 ว่าถูกแล้วกับลูกไม้เนื้อนี้นะ อันนี้วันนี้ให้พี่พิเศษเอาไปแค่ 229 เท่านั้นค่ะ พี่เอาไปแค่ 229 นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ 229 เท่านั้นและอีกหนึ่งสีค่ะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีดำค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะ ให้พี่พิเศษแค่ 229 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ รุ่นนี้ชุดเดรสสวยๆแบบนี้เลย ลูกไม้เนื้อนี้เลยสวยมากๆนะคะ ให้แค่ 229 เท่านั้น 2 สีสุดท้ายนะ อันนี้เป็นราคาพิเศษให้นะ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่ และอีกหนึ่งสีค่ะ ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะ ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะคะ เป็นเดรสผ้ายืดวุนเวฟตัวนี้ด้านหน้าเขาจะแต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ลูกไม้เนื้อนี้นะ สวยๆแบบนี้เลย ลูกไม้เนื้อไม่คันค่ะ พี่เนื้อไม่สากนะ แล้วก็มีซับในตรงลูกไม้ตรงนี้ให้อย่างดีเลย แขนใส่สบายนะคะ พี่ผ้าสวยมากๆเลย งานเป็นคอกลมแล้วก็งานป้ายอย่างดีด้วยชายกระโปรงเรานะคะ พี่สวยๆแบบนี้อัดพลีทสวยๆแบบนี้ แล้วดูลูกไม้นะไม่ได้ตัดชายตรงค่ะ ส่วนด้านหลังนะพี่จะเป็นผ้ายืดวุนเวฟแบบนี้นะคะ พี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัวค่ะตัวนี้ผ้าซักไม่ต้องรีดนะ ใส่ได้ยาวๆค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในค่ะ ผ้าไม่ต้องรีดนะ ตัวนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าก็ลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้อกหน้าผ้าค่ะพี่ 50 นิ้ว ความยาวชุดอยู่ที่ 41 นิ้วนะ ตัวนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็น free size ค่ะ มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆแบบนี้นะ ผ้าแบบ ทิ้งๆแบบนี้เลย รุ่นนี้พิเศษนะคะ พี่สองสีสุดท้ายนะ ตัวนี้จาก 249 ว่าถูกแล้วกับลูกไม้เนื้อนี้นะ อันนี้วันนี้ให้พี่พิเศษเอาไปแค่ 229 เท่านั้นค่ะพี่ พี่เอาไปแค่ 229 นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่229เท่านั้นและอีกหนึ่งสีค่ะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีดำค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะ ให้พี่พิเศษแค่ 229 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ รุ่นนี้ชุดเดรสสวยๆแบบนี้เลย ลูกไม้เนื้อนี้เลยสวยมากๆนะคะ ให้แค่ 229 เท่านั้น 2 สีสุดท้ายนะ อันนี้เป็นราคาพิเศษให้นะ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่ และอีกหนึ่งสีค่ะ ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะ ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น